สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนสำหรับคลิปนี้นะ เรามีพัสดุมานะคะพัสดุจากร้าน wowpony เดี๋ยวเราไปดูกันเลย แห่มาแล้วกล่องใหญ่มากเลยนะ นี่นะคะเป็นไส้อี ก็คือมันแตกอะ่ะ มัน ไม่รู้อะมาถึงก็เป็นอย่างนี้นะ นี่นะคะจากร้านwowponyส่งแบบ อี เอ็ม เอส กับ อุปกรณ์เพิ่มเติม ก็คือกรรไกร เดี๋ยว ขอตัดก่อน ตัดกันนะจ๊ะ น่าตัดละ ตัดไปแล้ว เดี๋ยวเราไป แกะกัน มองไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยวเราไปแกะก่อนแล้วกันนะ ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าข้างในจะมีอะไร ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นนี่เลย เป็น เอ่อ เป็นยันหน้าแมวนะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปชำแหละแกะมาดูกัน อยากลองบีบมาก นี่นะคะ นุ่มสโลว์ อันนี้เป็นแท็กเนาะ เก็บก่อน คือมันเราสั่งมาทั้งหมดรวมกันนะคะ สิบห้า ชิ้น แล้วก็อันนี้เป็นโดนัทนะคะของ Cafe ดี เอ็น เนาะ เป็นรุ่นใหม่นะคะของ Cafe ดี เอ็น นี่เลย ด้านหลังนะคะ อันนี้คือเราให้พี่เขาเลือกสีให้นะ ไม่ได้เลือกเองนะคะ นุ่มสโลว์ อันนี้เป็นแท็กของ Cafe ดี เอ็น นะ นี่ชิ้นต่อไปนะคะ น่ารักมากเลยชิ้นนี้ น่ารักอ่ะ เป็นแก้วคิตตี้นะด้านในอะค่ะ ก็มีสีฟ้า อันนี้เนื้อตัวนี้ก็จะแน่นๆนะคะ แต่ว่าสโลว์ อันนี้เป็นแท็กเนาะ อันนี้มีลายเส้นนะคะ นี่คือมันมีลายเส้นทุกชิ้นแหละ ชิ้นต่อไป อันนี้เป็น คาเฟ่ดีเอ็นป้ายแดงนะ เป็นพรีเมียมคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ ใช่ปะ ใช่ค่ะ เป็นพรีเมียมคาเฟ่ดีเอ็น นี่นะคะ ก็สั่งเป็น เจ้าตัวนี้นะ เป็นแพนเค้กนะคะ นุ่ม slow มากๆเลยนะ มีลายเส้นด้านล่าง แล้วก็มี สติกเกอร์คาเฟ่ดีเอ็นตรงนี้ มีแท็ก คาเฟ่ดีเอ็น เก็บก่อน เพื่อนอันนี้ด้วย อันนี้คือของแถมนะคะ เป็น ขนมปังฝรั่งเศสนะ ปังยาว อันนี้ก็เป็นของแถมนะคะ นี่นะ แล้วก็มีเป็นอันนี้เลยนะคะ เป็นของโอลิเกอร์นะ นี่นะคะ เป็นของโอลิเกอร์ มารีวิวเลยดีกว่า เป็นทาร์ตคิตตี้ของโอลิเกอร์นะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปรีวิวคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ทัสของโอลิเกอร์ เก็บใส่กล่องก่อน โอ้ คืออาจจะเก็บได้แบบยัดมาก ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะ เป็นคาเฟ่ดีเอ็นป้ายแดงนะคะ อันนี้มีสองชิ้นนะ มีชิ้นนี้อีกนะคะ โอเคไป เดี๋ยวเราไปชำแหละ เออ อันนี้เราก็บีบให้ดูไปแล้วนะ ก็คืออันนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นแบบเดียวกันแค่คนละสีนะ ส่วนอันนี้ ยังไม่ได้บีบให้ดูนะคะ ก็จะมาทำการ บีบให้ดูเลย นุ่มสโลนะอันนี้ หอมด้วย เป็นป้ายแดงนะคะ พรีเมียมคาเฟ่ดีเอ็น น่ารักมาก เราชอบมาก เดี๋ยว เก็บก่อน แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะมีเป็น แมวนะ อุ้งเท้าแมวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีชิ้นนี้เราจะบีบให้ดู เป็นบันไมเมโลดี้ น่ารักมากเลย มาแกะดูกันเลย นี่สโลนิดๆนะคะ เราแกะให้ดูตัวแมวนี้เลยดีกว่า นี่นะคะเป็นแมวของ Cafe de N นะ เป็นอุ้งเท้าแมวนะ Slow แล้วก็มี นี่นะคะนี่ก็เป็น Cafe de N ป้ายแดงเหมือนกันนะ นี่เดี๋ยว
我后面再做了。
Slow เหมือนกัน นี่นะคะแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็น Freshie นะคะ เป็น Fresh เนาะ French ไม่ใช่ Freshie ผู้ผิด
那个
แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เราแกะให้ดู แต่ว่าอันนี้จะบีบนิดเดียวพอนะ เพราะอันนี้ไม่ใช่ของเรานะคะ เป็นของเพื่อนเรานะ เพื่อนเราฝากสั่งนะคะ จ่ายเงินมาแล้วด้วย ก็เลยบีบแค่นี้แหละ แอบแกะแกะความแบบ แอบอยากแอบแกะ แล้วก็มีเป็น I love Kissy อันนี้นะคะ เยี่ยมไป ทำไมแกะ อ่าได้แล้ว นี่นะคะเป็น โลแล้วก็อันนี้เป็นแท็กนะ I love Kissy แล้วก็อันนี้นะคะเป็น อะไรก็ไม่รู้ของ Cafe de N นะ อัน อันนี้เพื่อนรู้นะคะว่ามันคืออะไรก็บอกกันด้วยนะ น่าจะเป็นพายแหละเป็นพาย น่าจะนะ โลมา Cafe de N หอมด้วย แล้วก็มี นี่เลยนะคะเป็นอะไรอ่ะ Missus Candy เป็นเจ้าตัวไข่นั่นเอง อุ้ยแต่ Missus Candy ของเรา ทำไมหน้ามันไปอยู่ด้านหลังล่ะ ไหนๆหน้ามันก็ไปอยู่ด้านหลังแล้ว ฉะนั้น อุ้ย ทำไมแกะไม่ออก Missus Candy Egg ของเรานะคะ ก็จะมารีวิวในคลิปนี้เลย เนาะ เดี๋ยวเอากล่องลงเลย นี่นะคะก็จะเป็นแพ็กเกจของ Missus Candy Egg เนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหน้าตาของเขานะคะ แบบมีความน่ารักมาก บีบกันเลยดีกว่า อันนี้มีลายเส้นนะ กลิ่นเขาก็หอมหอมนะคะ หอม ชอบมากเลย candy egg แล้วก็ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นของแถมเหมือนกันนะ เป็นที่แปะเล็บลายมินเนี่ยนนะคะ น่ารัก มันก็มีหลายลายนะ เราได้มาเป็นลาย ลายนี้นะคะนี่ ลายนี้เลย น่ารักมากๆ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ย คือเดี๋ยวก่อนที่จะลากันเนี่ย เราจะบอกกันก่อนเลยนะว่า ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ไอ้นี่นะคะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ ก็คือถ้าลงเมื่อวานเนี่ยอย่างเมื่อวานถือว่าลงเยอะแล้วเนาะ เพราะว่าช่วงนี้คือมันมีอ่านหนังสือไงแล้ววันนี้ ก็ต้องอ่านเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้พักอยู่นะคะสิบนาที อันนี้คือที่เราสั่งเนี่ยเราไม่ได้สั่งกับพี่ฝนนะ เราสั่งกับพี่ดาวนะคะ พี่ดาว แต่ว่าวันวันไหนนะ วันศุกร์นะคะ เราก็จะสอบเสร็จแล้ว นะคะ เราก็จะแบบรีวิวเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ เก็บของกัน เออถามว่า ไอเฟรชชี่เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้เพื่อนนะคะ วันจันทร์นะ เพื่อนเขาจ่ายเงินมานะ แต่เราชอบอันนี้มากเลยอะ ปังยาว เดี๋ยวเราแกะมาดูเลยดีกว่า เป็นปังยาวของแถมนะคะ โอ้โห น่ารักมากอะ ปังฝรั่งเศส สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย